สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนค่ะเรามาเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกุ๊กไก่คนเดิมอีกแล้วค่ะนักเรียนค่ะสัปดาห์นี้นะคะเกือบจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะลูกของการเรียนของปีการศึกษา 2564 ค่ะภาคเรียนที่ 2 ค่ะนะคะในสัปดาห์หน้าเราก็จะสอบปลายภาคกันแล้วค่ะเด็กๆคุณครูกุ๊กไก่นะคะจะเริ่มทบทวนให้นักเรียนนะคะตั้งแต่วันนี้เลยนะคะไปทบทวนไปวันละบทวันละบทวันละบทค่ะเรามานะคะทบทวนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ค่ะสสารรอบตัวเราค่ะนักเรียนจำเรื่องสสารรอบตัวเราได้ไหมที่เป็นของแข็งของเหลวแก๊สและอะไรบ้างที่เป็นของแข็งและอะไรบ้างที่เป็นของเหลวและอะไรบ้างที่เป็นแก๊สแล้วแก๊สนะคะมีปริมาณคงที่หรือไม่คงที่นักเรียนยังจำกันได้อยู่หรือไม่คะเดี๋ยวเราจะไปทบทวนกันเลยค่ะ นักเรียนขาสสารนะคะรอบตัวเรานะคะสสารและสถานะของสสารรอบตัวค่ะวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามีความหลากหลายทั้งขนาดรูปร่างสีกลิ่นแตกต่างกันนะคะเราเรียกวัตถุต่างๆเหล่านั้นว่าสสารส่วนคำว่าสารที่เราคุ้นเคยนั้นใช้เรียกสารที่มีสมบัติเฉพาะเจาะจงเช่นน้ำตาลทรายเกลือแอลกอฮอล์นะคะนักเรียนค่ะน้ำตาลทรายเกลือแอลกอฮอล์นะคะมีสมบัตินะคะจำเพาะเจาะจงค่ะเราจะเรียกว่าอันนั้นคือว่าสารเลยสารน้ำตาลทรายสารเกลือเพราะน้ำตาลทรายมีคุณสมบัติทำไมคะหวานใช่ไหมคะเกลือก็มีรสเค็มนะคะเราจะเรียกพวกนี้ว่าเป็นอะไรคะสารเลยค่ะเพราะว่าเขามีสมบัติเฉพาะเจาะจงค่ะ ดูนะคะนักเรียนค่ะน้ำตาลทรายก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะมีลักษณะเฉพาะเจาะจงนะคะคือมีรสชาติที่หวานเราจะรู้เลยว่าอันนี้คือน้ำตาลทรายต่อมาค่ะเกลือก็จะมีรสชาติที่เค็มค่ะถ้าเราได้ลองชิมแล้วปิดตาเราก็จะรู้ว่าสารนี้คือเกลือสารนี้คือน้ำตาลค่ะ เด็กๆค่ะเรามาเรียนกันต่อนะคะวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราจะมีรูปร่างขนาดสีที่แตกต่างกันค่ะแต่วัตถุต่างๆเหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่เหมือนกันคือเป็นสิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่ซึ่งเรียกว่าสสารโดยสสารรอบตัวเรานั้นสามารถจัดจำแนกได้3สถานะคือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สค่ะนักเรียนเห็นไหมคะอันนี้คือก้อนอะไรคะก้อนน้ำแข็งมีสถานะคือของแข็งค่ะ แล้วโต๊ะล่ะคะมีสถานะเป็นอะไรคะโต๊ะก็มีสถานะเป็นของแข็งเก้าอี้ก็มีสถานะเป็นของแข็งไม้บรรทัดไม้ก็มีสถานะเป็นของแข็งค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะคะที่มีสถานะเป็นของแข็งค่ะอย่างเช่นแก้วน้ำพลาสติกแก้วน้ำใสก็มีสถานะเป็นของแข็งเช่นกันค่ะ เรามาดูกันนะคะนักเรียนเห็นไหมคะอันนี้คืออะไรคะน้ำค่ะน้ำนะคะมีสถานะเป็นของเหลวครีมทาผิวค่ะนะคะก็มีสถานะเป็นของเหลวซันไลต์หรือน้ำยาล้างจานก็มีสถานะเป็นของเหลวนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันที่ไอน้ำตรงนี้ค่ะที่ลอยตัวขึ้นไปค่ะมีสถานะเป็นแก๊สนะคะแก๊สออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์นะคะไนโตรเจนมีสถานะเป็นแก๊สทั้งหมดค่ะ รวมถึงควันไฟก็มีเป็นควันไฟก็มีสถานะเป็นแก๊สเช่นกันค่ะ เด็กๆค่ะเรามาเรียนกันต่อค่ะสมบัติของสสารค่ะนะคะสมบัติของสสารค่ะสสารต้องมีมวลสสารต้องการที่อยู่ค่ะนักเรียนค่ะ1ค่ะสสารมีมวลมวลคือปริมาณค่ะของเนื้อสารเนื้อวัสดุค่ะหรือเนื้อวัสดุนะคะบางชนิดที่มีมวลมากบางชนิดมีมวลน้อยมวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมเราใช้เครื่องชั่งสองแขนนะคะในการหาค่ามวลค่ะนะคะของแข็งของเหลวและแก๊สก็ต้องมีมวลค่ะนักเรียนดูนะคะบล็อก A กับบล็อก B ค่ะนักเรียนคิดว่าบล็อกไหนมีมวลมากกว่ากันคะก็ต้องเป็นบล็อก A ป่ะคะที่มีมวลมากกว่าถูกไหมคะ ต่อมาค่ะบีเกอร์ค่ะบรรจุน้ำกับบีเกอร์เปล่าค่ะบีเกอร์ไหนมีมวลมากกว่ากันคะก็ต้องเป็นบีเกอร์ที่บรรจุน้ำถูกไหมคะมาดูที่ลูกฟุตบอลค่ะลูกนี้เป็นลูกกลมๆค่ะมีลมอยู่ข้างในส่วนลูกนี้เป็นลูกแฟบค่ะนักเรียนคิดว่าลูกไหนจะมีน้ำหนักมากกว่ากันคะก็ต้องเป็นลูกที่มันกลมๆที่มีอากาศมีลมอยู่ข้างในใช่ไหมคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าไม่ว่าสถานะที่เป็นของแข็ง ของเหลวและก็แก๊สทุกอย่างมีมวลทั้งหมดเลยค่ะนะคะบีเกอร์บรรจุน้ำก็มีมวลมากกว่าบีเกอร์เปล่าใช่ไหมคะลูกฟุตบอลที่มีอากาศอยู่ภายในก็มีมวลมากกว่าลูกฟุตบอลที่แฟบค่ะ นักเรียนขาเรามาเรียนกันต่อเลยนะคะนักเรียนขามาถึงกันที่ปริมาตรค่ะปริมาตรนะคะเป็นขอบเขตค่ะของบริเวณนะคะที่สารอยู่ค่ะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรมิลลิกรัมหรือลิตรค่ะขอโทษค่ะมิลลิลิตรนะคะหรือลิตรค่ะนะคะ สสารนะคะต้องการที่อยู่ค่ะสสารต้องการที่อยู่ยังไงคะนักเรียนนึกถึงการทดลองที่คุณครูกุ๊กไก่ได้ทำการทดลองให้ดูนะคะเมื่อเราใส่นะคะบีเกอร์ลงใส่น้ำลงไปในบีเกอร์ค่ะระดับน้ำจะเท่ากันใช่ไหมคะและคุณครูกุ๊กไก่ก็นำก้อนหินที่มีเป็นอะไรคะสถานะเป็นของแข็งค่ะมาใส่ลงไปในบีเกอร์ค่ะแล้วก็ทำให้น้ำทำไมคะเพิ่มปริมาณขึ้นใช่ไหมคะ ก็แสดงว่านั้นทำไมคะของแข็งซึ่งที่เป็นก้อนหินก็ต้องการที่อยู่ค่ะของแข็งลงเข้าไปอยู่แทนที่น้ำและก็ดันน้ำขึ้นไปนั่นเองค่ะนักเรียนขาของเหลวก็เช่นกันค่ะของเหลวก็ต้องการที่อยู่เหมือนกันค่ะนักเรียนจำได้ไหมที่คุณครูได้เอาอะไรคะลูก กระบอกตวงที่ใส่น้ำสีแดงมาใส่ใช่ไหมคะแล้วก็ทำไมคะเทน้ำสีแดงเพิ่มลงไปน้ำก็เพิ่มปริมาณขึ้นเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวและก็แก๊สก็ต้องการที่อยู่และก็มีมวลเหมือนกันค่ะแก๊สต้องการที่อยู่ยังไงนักเรียนลองนึกภาพค่ะลูกโป่งก่อนที่เราจะเป่าอากาศเข้าไปมันแฟบถูกไหมคะพอเราเป่าอากาศเข้าไปค่ะลูกโป่งก็เกิดการพองตัวค่ะนะคะเป็นรูปตามรูปร่างของลูกโป่งก็แสดงว่าแก๊สในสถานะแก๊สก็ต้องการที่อยู่เหมือนกันค่ะ นักเรียนขาเรามาดูกันนะคะสมบัติของของแข็งของเหลวและแก๊สค่ะสสารที่อยู่รอบตัวเราค่ะนอกจากจะมีขนาดรูปร่างสีกลิ่นที่แตกต่างกันแล้วสสารยังมีสถานะที่แตกต่างกันค่ะมีทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สเช่นเหล็กมีสถานะเป็นของแข็งน้ำมีสถานะเป็นของเหลวอากาศมีสถานะเป็นแก๊สค่ะ เด็กๆคะเรามาดูกันนะคะก้อนหินค่ะเป็นสสารที่อยู่ในสถานะที่เป็นของแข็งค่ะซึ่งของแข็งนะคะมีอนุภาพเรียงชิดติดกันอย่างหนาแน่นค่ะดังนั้นของแข็งจึงมีรูปร่างและปริมาตรค่ะคงตัวค่ะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุค่ะนักเรียนค่ะในกรอบสี่เหลี่ยมนี้คืออะไรคะลูกจำกันได้ไหมคะก็คืออนุภาพของของแข็งใช่ไหมคะอนุภาพของของแข็งค่ะเรียงตัวชิดติดกันอย่างเป็นระเบียบเลยค่ะนะคะลูกและก็สั่นสะเทือนอยู่กับที่นะคะจึงทำให้ของแข็งค่ะมีรูปร่างและปริมาตรที่คงตัวค่ะ เรามาต่อกันที่อะไรกันคะลูกอนุภาพแบบนี้นึกถึงอะไรคะของเหลวใช่ไหมคะน้ำค่ะเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวซึ่งของเหลวมีช่องว่างระหว่างอนุภาพอยู่บ้างเห็นไหมคะมีช่องว่างอนุภาพอยู่บ้างทำให้อนุภาพของของเหลวค่ะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระดังนั้นของเหลวจึงมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงนะคะไปตามรูปร่างของภาชนะที่บรรจุแต่ยังคงมีปริมาตรเท่าเดิมค่ะ เรามาดูกันที่อันนี้อะไรคะลูกอนุภาพของอะไรคะห่างๆกันแบบนี้คืออะไรคะก็ต้องเป็นแก๊สนะคะใช่ไหมคะแก๊สหรือว่าอะไรคะอากาศเป็นสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สซึ่งมีรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างและขนาดของภาชนะที่บรรจุเนื่องจากแก๊สมีช่องว่างระหว่างอนุภาพมากเลยเห็นไหมคะดังนั้นอนุภาพของแก๊สจึงเคลื่อนที่ไปได้ทั่วทุกทิศทุกทางเลยจ้า นักเรียนค่ะเรามาดูนะคะคุณครูกุ๊กไก่จะพานักเรียนไปทบทวนความรู้ค่ะโดยการตอบคำถามค่ะลูกนะคะเรามาดูข้อใดมีสถานะของสสารเหมือนกันทั้งหมด ข้อที่1ลูกเหม็น เกลือ แป้งมัน นักเรียนขา นักเรียนต้องแยกแยะคำว่าแป้งมันกับน้ำแป้งดิบนะคะ แป้งมันอยู่ในสถานะที่เป็นของแข็ง ถ้าเขาบอกว่าแป้งดิบก็อยู่ในสถานะที่เป็นของแข็ง แต่ถ้าเรานำแป้งไปผสมกับน้ำแล้วคนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเขาบอกว่าน้ำแป้งดิบ หรือว่าน้ำแป้งจะอยู่ในสถานะของเหลวนะคะ นักเรียนขานักเรียนต้องแยกแยะนะคะลูก ต่อมาแอลกอฮอล์น้ำมันพืช สเปรย์แอลกอฮอล์ก็อยู่ในสถานะที่เป็นของเหลว น้ำมันพืชก็ของเหลว ส่วนสเปรย์นั้นเป็นแก๊ส น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำปลา น้ำตาลทรายอยู่ในสถานะที่เป็นของแข็ง น้ำส้มสายชูของเหลว น้ำปลาของเหลว ส่วนน้ำในแม่น้ำก็เป็นอะไรคะของเหลว แก๊สหุงต้มก็เป็นแก๊สใช่ไหมคะ แล้วข้าวเปลือกก็เป็นของแข็งแล้วนักเรียนควรตอบข้อไหนคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 หรือข้อ 4 คะลูก ถูกต้องค่ะ เราต้องตอบข้อ 1 นั่นเอง เพราะว่ามีสถานะเป็นของแข็งทั้งหมดเลยค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ สาร W มีช่องว่างระหว่างอนุภาพ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ แต่ยังคงมีปริมาตรเท่าเดิม จากข้อมูลสาร W หมายถึงอะไรคะ นักเรียนต้องมาวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่าเขาบอกว่ามีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ แต่ยังคงมีปริมาตรเท่าเดิม ก็คือของเหลวนั่นเอง แล้วอะไรบ้างคะที่เป็นของเหลว เกลือแกงของแข็ง แป้งสาลีของแข็ง ซีอิ๊วขาวของเหลว น้ำตาลทรายของแข็งนั้นข้อนี้ตอบซีอิ๊วขาวนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะนะคะ การจัดจำแนกสารนะคะ ใช้เกณฑ์ในข้อใดคะลูก เราต้องการจัดจำแนกสารใช่ไหมคะ เราจะใช้เกณฑ์อะไรคะ จุดหลอมเหลวได้ไหม ไม่ได้ การนำไฟฟ้าได้ไหม ไม่ได้ จุดเดือดได้ไหมคะ ไม่ได้ เราจะจำแนกสาร เราจะใช้เกณฑ์สถานะค่ะ แบ่งสถานะนะคะ สถานะของแข็งของเหลว แก๊สนะคะ ในการจัดจำแนกสารนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ตอบสถานะนั่นเองค่ะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ คุณครูกุ๊กไก่ถามว่าสสารในข้อใดมีการจัดเรียงอนุภาพเหมือนกับภาพคอนักเรียนดูก่อนค่ะ ภาพกอนี่คืออะไรคะ อนุภาพของแก๊สแน่นอน เพราะว่ามีช่องว่างระหว่างอนุภาพมากนะคะ อนุภาพสามารถฟุ้งกระจายไปได้ทั่วทิศทุกทิศทางเลยค่ะ ต่อมาขอไข่ค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นของเหลวแน่นอนค่ะ เพราะมีช่องว่างอนุภาพนะคะ ไม่มากเพียงเล็กน้อยทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระได้นะคะ แต่ยังมีปริมาตรคงที่ค่ะ สุดท้ายค่ะ อนุภาพเรียงชิดติดกันอย่างเป็นระเบียบ ก็ต้องเป็นของแข็งแน่นอนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า สิ่งไหนคือของแข็งกอไก่หมอก หมอกนี่ก็คืออะไรคะ แก๊สนั่นเอง สบู่เหลว ของเหลว ก้อนน้ำแข็งของแข็ง แต่อย่าเพิ่งตอบ เราไปดูข้อที่ 4 กันก่อนค่ะ นักเรียนขาเราต้องอ่านให้ครบทุกช้อยนะคะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์นะลูก ข้อที่ 4 น้ำส้มสายชู ไม่ใช่เพราะเป็นของเหลว ข้อนี้ก็ตอบข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ เด็กๆขาในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูกุ๊กไก่ก็ได้ทบทวนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ค่ะสสารรอบตัวเราให้นักเรียนแล้วนะคะ เราจะทบทวนไปในวันละหน่วยวันละหน่วยนะลูก พอหมดสัปดาห์ก็จะครบหน่วยพอดี แล้วนักเรียนก็สามารถทำไมคะทำข้อสอบคุณครูกุ๊กไก่ได้แน่นอนค่ะ ในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ที่นักเรียนตั้งใจเรียนค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ